สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานซดน้ำแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแกงเห็ดปวกใส่น้ำย่านางซดน้ำหอมๆแซ่บๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีตำพริกสดเรียบร้อยแล้ว เฮาไปข้างหม้อนะครับเนาะ เทเห็ดปวกล้างใหม่ๆสดๆนะครับ ใส่ลงไปนะครับพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำย่านางลงไปจักหน่อยนะครับ บ่ต้องเติมหลายนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดไฟครับพี่น้อง แล้วก็ตักในส่วนของพริกสดที่เฮาโขลกไว้เมื่อกี้นะครับเนาะ ใส่ลงไปครับพี่น้องนะครับเนาะ ความเผ็ดนั่นแล้วแต่มักผู้ใดมันเด้อพี่น้องเด้อ แต่แกงเห็ดนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยากแซ่บบ่ต้องใส่เผ็ดนะครับพี่น้องนะครับ แล้วแล้วนะครับเนาะ ก็ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วแล้วก็ถิ่มไว้สักพักหนึ่งนะครับเนาะ เห็ดปวกเฮามีแต่ดอกใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับเนาะ น้ำก็เริ่มใกล้สิเดือดแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีสิถิ่มไว้สักพักหนึ่งให้น้ำเดือดๆ แล้วแล้วก็มาคนให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิมาเริ่มปรุงนะครับเนาะ แนวมันเฮ็ดง่ายนะครับ เห็ดมันสุกง่าย การปรุงนั้นก็ง่ายๆครับพี่น้องนะครับ ก็สิเริ่มต้นด้วยน้ำปลาแดกปรุงต้มนะครับเนาะ ตราแม่บุญล้ำนั่นล่ะครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปบ่เต็มทัพพีดีนะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมีปลาแดกบ้านๆนะครับ เฮาบ่อยากใส่ปลาแดกปรุงต้มก็ใส่ปลาแดกบ้านๆของเฮาก็ได้นะครับเนาะ แล้วๆนะครับ ในการปรุงตามไปด้วยนะครับ ก็คือผงชูรสหรือผงนัว หรือผงเอลซ่าที่เพิ่นเอิ้นกันนะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง แล้วก็ตามไปด้วยในเครื่องปรุงง่ายๆของแกงเห็ดสุดท้ายเลยนะครับเนาะ ก็สิใส่ในส่วนของน้ำปลาครับพี่น้อง น้ำฟดๆ ใส่น้ำปลาลงไปก็หอมหวนๆนะครับพี่น้องครับ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วคนเข้ากันดีแล้วก็ใส่ผักอีตู่ปิดท้ายครับพี่น้อง แล้วก็คนผักอีตู่ให้มันหอมไปทั่วหม้อนะครับเนาะ ใส่ตอนน้ำเดือดๆนี่หอมคักหอมแน่เด้ครับพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายไหลเด้อพี่น้องเนาะ แต่แซ่บคักขนาดนะครับเนาะ เอาบัดนี้มาชิมเบิ่งว่ารสชาติที่เฮาปรุงไปเมื่อสักครู่นะครับ มันจางหรือว่ามันเค็มหรือจั่งใด เฮาสิได้ปรุงเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ เอา แซ่บแล้วเนาะพี่น้อง บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มนะครับเนาะ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ปิดไฟนะครับ ไปตักใส่ถ้วยซะตัวพี่น้องนะครับเนาะ เมนูนี้นะครับเนาะ กินกับข้าวสวยกะสุดยอด ข้าวเหนียวกะลอยเลยนะพี่น้องเนาะ แซ่บคักขนาดเลยล่ะครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี้เฮ็ดตามหน้าฝนนะครับ แซ่บคักขนาดนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ